สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่า มีความเหนียว มีความต้องบอกเลยว่า โอ้โห คงเส้นคงวาจริงๆนะ เรียกว่าปิดตลาดต้องบอกเลยว่าแม่บวกเขียวเพียงเล็กน้อย ต้องบอกตอนนี้ต้องบอกเลยว่า เกมนี้หุ้นแกร่งหัวใจเขียวจริงๆนะครับ เรียกว่าตัวทั้งตัวใหญ่ตัวกลาง ตัวเล็กเรียกว่ามากันแบบว่าพร้อมเพรียงกันในจุดนี้นะ บางตัวที่ขึ้นมาแล้วก็มีแรงขายนะ เรียกว่า take profit ออกมาก็ถือว่าเป็นเรื่องราว ปกตินะครับ ธรรมดาในจุดนี้ใครอยู่ตรงอยู่ดอยนั้นก็ต้องหา วิชาหาหาวิชาลงดอยกันเอาเองแล้วกันในจุดนี้นะแต่ส่วนที่แบบว่าดอยนั้นจะหนาวเหน็บเพียงใดก็ต้องมาดูประวัติศาสตร์ของหุ้นแต่ละตัวในอดีตว่ามีการสร้างดอยใหม่ๆดอยเก่าๆเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรตรงจุดนี้นะผมต้องมานั่งทำศึกษาไปนั่งทำการบ้านนะครับ ดูจากเรื่องของราคาย้อนหลังที่ผ่านมาในอดีตต้องดูว่าโอ้โหต้องดูเป็นปีนะครับว่าเอ๊ะเป็นอย่างไรพฤติกรรมหรือรูปแบบของราคาหุ้นแต่ละตัวนั้นก็มีความแตกต่างกันไปตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ทางนั้นหุ้นในกลุ่มของพวก ไอ ซี ที พลังงานแบงค์นะต้องบอกเลยว่า ทำให้ตลาดเนี่ยสามารถยืนอยู่ในแดนบวกได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสามารถมีข่าว อะไรเป็นข่าวสำคัญนะครับ ก็ มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังนะฮะล่าสุดมีข่าวเรื่องของยูโรโซนนะฮะและอังกฤษก็มีการออกแถลงการร่วมกันนะว่าจะช่วยกันในลดความขัดแย้งนะของการแบ่ง แบ่งสรรปันส่วนนะในส่วนของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับในขณะที่นายกรัฐมนตรีของ เยอรมนีเนี่ยมีการประกาศขอยกเลิกมาตรการการล็อกดาวน์ในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับประเทศสิงคโปร์เองมีการประกาศผ่อนคลายมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า นะพร้อมกับขยายโครงการวัคการฉีดวัคซีนเนี่ยภายในประเทศเนี่ยให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของฟากรัฐสภาเกาหลีใต้นะครับวันนี้ก็มีการผ่านร่างงบประมาณพิเศษนะครับวงเงิน สิบสี่จุดเก้า ล้านล้านวอนนะที่เป็นเงินดอลลาร์คือ หนึ่งจุดสามหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะเรียกว่าเพื่อเป็นการรับมือผลกระทบเรียกว่าจากการแพร่ระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า เองนะถือว่าหรือว่าอัดฉีดกันเต็มที่นะผมว่าทุกๆประเทศเนี่ย น่าจะเดินสอดคล้องทิศทางเดียวกันนะคือเรื่องของการ หาเงินมานะเรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจตรงจุดนี้นะครับในเรื่องของบอนด์ยิลด์เองนะครับในส่วนของความเห็นของประธานเฟดนะอย่างคุณเจอโรมพาวเวลเองมาประธานธนาคารกลางสหรัฐนะหรือว่าเฟดเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่รู้สึกกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ที่แบบว่าดีดตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐระยะยาวจุดนี้ก็อย่าขึ้นขึ้นไปนะก็ไม่ได้มีความรู้สึกกังวลแต่อย่างใดสำหรับในประเทศนะครับวันนี้ทางด้านของก็มีข่าวอัปเดตมาล่าสุดนะที่ประชุมของคณะกรรมการอย.นะได้มีการอนุมัติการขึ้นทะเบียนวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า ของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วนะครับคาดว่าจะสามารถนำเข้ามาขายในประเทศไทยได้ในช่วงไตรมาสที่สี่ปีนี้นะในราคาโดสละสิบดอลลาร์นะซึ่งเป็น เป็นไปตามราคาที่ควบคุมขององค์การอนามัยโลกนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัคซีนหนึ่งตัวต้องบอกเลยว่าของ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยถือว่าเข็มเดียวอยู่หมัดไม่ต้องสองเข็มเหมือนกับค่ายอื่นนี่คือลักษณะพิเศษนะของค่ายวัคซีนของ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันซึ่งตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสังเกตหุ้นหลายๆตัวต้องบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดนะครับเรียกว่าน่าจับตามองนะตรงจุดนี้ว่าวันพรุ่งนี้จะเดินหน้าใส่เกียร์กันถอยหน้านะถอยหลังออกข้างออกซ้ายออกขวานะก็เป็นที่ต้องมานั่งจับตามองเท่าที่เห็นก็มีทางด้านของ ยู พี เอ นะครับ ดีคอน นะครับ เอ เค อาร์ นะ พามโรส อี ที ซี นะครับ ไพโม ไพโรไพโอเนียมอเตอร์นะครับถือว่าเนี่ยที่เอ่ยมาถือว่าเป็นหุ้นต้องบอกเลยว่าหุ้นซิ่งนะที่แบบว่าอ่ะนำมารวบรวมนำมาเล่าสู่กันฟังนะฟังแล้วก็ ไปศึกษาทำการบ้านนะครับดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะก็เราก็จะคงจะได้เห็นเรื่องของความคืบหน้าดูดูว่าเอ๊ะจะกล้า เข้าไปเล่นกับไฟรอบนี้หรือไม่นะครับตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นั้น หนึ่งพัน แป๊บนึงนะครับ ดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ จุดนะครับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองหนึ่ง จุดคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าสอง ล้านบาท ห้าหลักทรัพย์นะครับที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดในวันนี้นะอันดับหนึ่งนะครับ โอ อาร์ นะครับราคาหุ้นปิดที่ สามสิบสอง บาทลดลง หนึ่ง บาทคิดเป็น สามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาทหลักทรัพย์ที่สองครับ จี พี เอส ซี นะครับราคาหุ้นปิดที่ เจ็ดสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น สอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น สามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยสิบเก้าจุดหกสาม ล้านบาทนะครับหลักทรัพย์ที่ สามนะครับ อี เอ ราคาหุ้นปิดที่ หกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สอง บาท ห้าสิบ สตางค์ครับเพิ่มคิดเป็น สี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ล้านบาทหลักทรัพย์ที่สี่นะครับ Advance นะหรือว่า เอ เอส ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น สอง บาท ห้าสิบ สตางค์นะคิดเป็น หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง ล้านบาทหลักทรัพย์ที่ห้านะครับที่ ซื้อขายกันสูงที่ปัจจุบันนี้นั่นคือตัวของศรีสวัสดิ์หรือว่าหุ้นสวัสดิ์นั่นเองราคาหุ้นปิดที่ แปดสิบห้า บาทลดลง หนึ่ง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น สองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยเจ็ด สิบห้าจุดห้าหนึ่ง ล้านบาทนะครับนี่คือ ห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นะครับเรียกว่าแนวโน้มทิศทางพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมีต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะซึ่งถือเป็นกูรูประจำรายการสักครู่ครับ
ท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับท่านบกเป็นยังไงบ้างสถานการณ์
เอ่อวันนี้ขึ้นไปชน หนึ่งพันห้าร้อย แปดสิบ อาจารย์สูงสุดแล้วก็โดนเทคมามาปิด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดครับผม
อืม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  นะสถานการณ์ก็ประมาณอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้มาสักพักใหญ่แล้วนี่ใช่ไหม
ครับผม
เออ สถานการณ์นี้ก็เลยเปิดช่องให้เขาเรียกว่าผีมา อืม ผีเลยมาแสดงอิทธิฤทธิ์นะในตลาดทุนช่วงนี้ใช่ไหม หุ้นประเภท เราเรียกว่า สมัยก่อนเรียกสามตัวร้อยนะก่อน
<laughs>
เออสมัยนี้สามตัวบาทนะ
ครับผม
<laughs> มากันเกลื่อนตลาด เพราะว่าอะไรเพราะว่า เจ้ามือที่ว่าเป็นขาใหญ่ประจำตลาดกองทุนฝรั่ง กองทุนไทย นะฮะเรียกได้ว่า พักยกดูอาการ เนื่องจากว่าสถานการณ์ ในตลาดทุนโลกเอง ตอนนี้กำลังขลุกขลักนะ มีการย้ายหมวดย้ายกลุ่มจากหุ้น เทคโนโลยีมา หุ้นตัวใหม่ นะในส่วนของย่านภูมิภาคเอเชียเองเมืองจงเมืองจีนตกช่วงนี้ตกมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ตลาดหุ้นบ้านเราจะขึ้นด้านเมฆก็กระไร เจ้ามือบอกพักไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
อืม
ตัวไหนจะขึ้นก็กดหัวไว้สักหน่อย
<laughs>
นะแต่ว่าคนเราก็ต้องกินต้องใช้ต้องเล่นต้องเท ในจังหวะนี้ก็เลยเปิดโอกาสให้ขาใหญ่ในประเทศนะเฮียโน่นเสียนี่ ตอนนี้ก็มาคุมหุ้นรายตัวนะ
อืม ครับผม
ก็คุมตัว ว่าอ่ะแบ่งกันเล่นไปนะเฮียนี่ดูสัมปทานตัวนี้ เจ๊
<laughs>
ดูสัมปทานตัวนี้ บรรยากาศคล้ายๆกับสมัยก่อนสักยี่สิบสามสิบปีที่แล้วอ่ะนะ
อืมครับผม
ก็เลย ต้องเปิดทางให้หุ้นตัวเล็กตัวน้อยมากันสลอนเลยช่วงนี้นะ ก็ดีเหมือนกันจะเป็นโอกาสว่า ก็จะทำให้หุ้นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยแบบมัน เฉา มันลงกันมานานแล้วนี่นะ
อืมครับผม
เออมันก็เลยพลอย จะได้ขยับ ปรับตรงปรับตัวอะไรกันขึ้นมาได้บ้างคนที่ติดดอยเอาไว้แต่สมัยโบราณโบราณก็พลอยจะได้ลืมตาอ้าปาก
อืม <laughs>
เออแต่ก็ให้จำนิทัศน์อุทาหรณ์กันไว้ให้ดีว่า ครั้งก่อนทำไมเราติดดอยใช่ไหม
อืมครับผม
เออครั้งนี้ไม่ใช่ว่าเขาจุดพลุไล่ ไฟลุกท่วมพรึบเนี่ย เราบินเข้ากองไฟ
<laughs>
ต้องเป็นจังหวะอันดีนะจังหวะที่เจ้ามือไล่ขึ้นมาเนี่ยจะได้ ถอยฉากออกตัวบ้างนะ
อืมครับผม
เอาใครมีหุ้นเน่าหุ้นเจ้าหุ้นซากอยู่ในพอร์ต รุ่นตัวเล็กตัวน้อยสามตัวบาทอย่างเงี้ยนะหรือสามตัวห้าบาท เอาหันมาส่องดู นะแล้วก็ไปตรวจดูหน่อยนึกว่าปัจจัยพื้นฐานพื้นฐานข้อมูลข่าวสารมีอะไรไหม
อืมครับผม
เออถ้ามีเอามีฮิตมีตามกระแสก็บ้างตามกระจกกัญชาตามโน่นตามนี่มีเรื่องมีราวก็ว่ากันไปเอออันนั้นก็ถือไป แต่ถ้าไม่มีเรื่องมีราวปั่นกันขึ้นมาเรื่อยๆนี่ก็เตรียมเผ็ด นะฮะนี่ก็เอา
<laughs>
ก็จังหวะนี้ก็ต้องเรียกว่าตื่นตื่นตื่นนะมีเรื่องแล้วนะ
อืมครับผม
เอ อคนเล็กคนน้อย คนเน่าคนเจ้าคนปั่นนี่ก็เรียกว่าผีฮะตอนนี้ผีอาละวาดของตลาดนะ
<laughs>
ก็ นะก็เห็นใจอ่ะติดกันมานานอ่ะนะเออเดี๋ยวมาติดกันอีกรอบก็แล้วกันนะนะเออ
อืม
เพราะว่าแบบมัน หุ้นลักษณะนี้ก็คือว่า ปีหนึ่งเขานึกขึ้นมาได้มากันทีหนึ่งใช่ไหม ถ้าเกิดมันนึกขึ้นมาได้เรามันนอนเหี่ยวตรงข้างล่างใช่ไหม
อืมครับผม
อ่า ท่านบกฮะเชิญครับผมครับ
ครับผมเอออาจารย์ครับถ้าเกิดว่าหุ้นผีมาแบบนี้ ยุทธยุทธวิธีในการที่แบบว่าแหม่กำราบผี
อืม
ป้องกันผีเนี่ยต้องทำยังไงครับ
เออ เออ ก็อย่างที่ อธิบายไปนี่แหละ ก็คือถ้าติดดอยอยู่แต่ก่อนก็ต้องมาดูแล้วมีสตอรี่ไหม
อืม
มีเรื่องมีราวอะไรไหมจะขยับขยายไปทำอย่างโน้นอย่างนี้ไหม เออกัญจงกัญชานี่จะทำกับเขาไหมนี่หรือโซลาร์เซลล์ก็ได้เนาะแต่ยังนึกไม่ออกว่าจะทำเลย
อืม <laughs>
จะมีขยับขยายอะไรบ้างไหม
อืม
แต่ถ้ายังไม่มีอื้อมีอือไม่มีอะไร เป็นไอ้ยาด้านอาเจ้ที่ ไล่กันขึ้นมาปั่นกันขึ้นมาเฉยตามกระแสนี่ก็ นะก็ ถ้าติดไว้ก็หาจังหวะออกตัว
อืมครับผม
นะ เออแล้วก็ ถ้าไม่มีของก็จะไปเล่นนะ
อืมครับผม
เออมันก็ต้องดูสตอรี่สตอรี่อะไรบ้างนะ
อ่าครับผม
นะฮะ
อ่าได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากครับผม
ผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม นะฮะเรียกว่าอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะก็บอกเลยว่าให้ยุทธวิธีในการเล่นหุ้นผีนะเรียกว่าหุ้นที่แบบว่าดูที่ว่าหุ้นผีเหล่านั้นมี story ไหมนะโหนกระแสกัญชงกัญชาหรือไม่หรือไม่มีอะไรกันนี้ก็ต้องหาวิธีการในการเอาตัวรอดกันเอาเองนะครับผมนี่คือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิรุ่งวงศ์